สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับติ๊กในช่อง Sukanyaya กันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เนี่ยติ๊กก็กำลังจะเดินทางไปที่เมลเบิร์นค่ะ สำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนเลย ไม่เคยเดินทางคนเดียวแล้วจะต้องเดินทางเองเนี่ยดูคลิปนี้เนี่ยสามารถเดินทางไปเองได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยติ๊กก็มาคนเดียวเหมือนกัน นั่งรถแท็กซี่มาเองจากบ้านเลยนะลำดับแรกเนี่ยพอรถมาส่งแล้วใช่ปะเราเดินเข้ามา เราก็ไปถามประชาสัมพันธ์เลยนะคะ ว่าเที่ยวบินที่เราจะบินเนี่ยมันอยู่ที่ row ไหนนะอย่างติ๊กเนี่ยบิน Jetstar นะคะ วันนี้ติ๊กก็เดินไปถามเขาพอดีว่าอยู่ row L เราก็เดินมา row ก็คือตัวอักษรด้านบนตรงนี้นะคะ ด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นจอนะคะที่โชว์เที่ยวบินบอกนะว่าขาออกเนี่ยมีเที่ยวบินไหนบ้างแล้วก็เช็คดูว่ามันตรงกับที่เราได้รับข้อมูลมาหรือเปล่านะคะ ส่วนสัมภาระที่ติ๊กพกมาด้วยในวันนี้นะคะ ก็จะคือมีกระเป๋าติดตัว1ใบนะคะ ก็คืออันนี้เอาไว้ใส่พวกของที่มันจะต้องหยิบบ่อยๆ เช่น พวกพาสปอร์ตอะไรพวกนี้นะคะ เอกสารต่างๆเนาะอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำให้พกติดตัวเอาไว้นะคะ ก็คือปากกาสักหนึ่งด้ามค่ะ สัมภาระชิ้นต่อมานะคะ ก็คือนี่ค่ะกระเป๋าเป้1ใบห้อยหมอนรองคอติดไว้ด้วย กระเป๋าเป้อันนี้เขาจะติดตัวให้ประมาณ7กิโลนะคะ แล้วก็กระเป๋าเดินทางอีก1ใบค่ะ ก็คือใบใหญ่เลยนะคะ อันนี้ติ๊กซื้อน้ำหนักไว้นะคะ ประมาณ30โลค่ะ ลืมบอกไปค่ะว่าเลยค่ะที่ติ๊กบินกลับเนี่ยคือติ๊กบินแบบว่าต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่สิงคโปร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดที่เราไปดูเนี่ยมันก็จะเป็น Bangkok แล้วก็สิงคโปร์นะคะ ยังไม่ใช่แบบ Bangkok ไปเมลเบิร์นนะทุกคนดูให้ดีนะคะ
ก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ติ๊กก็จะได้ตั๋วมา 2 ใบแบบนี้นะคะ ที่ได้ตั๋วมา 2 ใบ เพราะว่าติ๊กต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่สิงคโปร์ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตั๋วมันก็จะเป็น Bangkok สิงคโปร์แล้วก็จากสิงคโปร์ไปเมลเบิร์นนะคะทุกคน เอกสารในการใช้เช็คอินนะ ก็คือใช้แค่พาสปอร์ตเลยนะคะ ตอนแรกที่ติ๊กบินไปกับเพื่อนตอนต้นปีเมื่อตอนกุมภาใช่ปะโอ้โห ตอนประเทศเปิดใหม่ๆอะวุ่นวายมาก คือมันจะต้องใช้พาสปอร์ตวัคซีนด้วย แล้วมันก็จะต้องใช้ผลตรวจโควิดด้วยใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ก็คือใช้พาสปอร์ตเล่มเดียวก็คือเช็คอินได้แล้วนะคะ ตอนที่เราเช็คอินเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกเรานะคะว่าเราจะต้องไปที่ gate เนี่ยตอนกี่โมงนะคะ แล้วก็มันจะมีบอกว่า gate อะไร แต่คือปกติแล้วว่ามันจะมี gate พิมพ์บอกในที่ตั๋วเลยนะ แต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ gate ของติ๊กอะมันยังไม่ขึ้น ก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปเช็คดูข้างในอีกทีนะคะเนี่ยค่ะมันจะมีคำว่า gate อยู่ข้างในแบบนี้
ตอนนี้ 11 โมงแล้วนะคะ ทุกคนติ๊กก็จะเข้าไปด้านในแล้วเนาะเผื่อเวลาสักชั่วโมงนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าเครื่องสแกนนู่นนี่นั่นนะพอเราตรวจตม.ไทยผ่านแล้วเราก็จะมา นี่เลยผ่านตรงนี้นะคะ ทีนี้เรายังไม่รู้ gate เนาะว่าเราจะต้องไป gate อะไรอะค่ะ ก็ไปเช็คก่อน gate อะไรวะเนี่ย F1
ทีนี้เราก็มาดูว่า F ไปทางไหน นี่มันจะมีป้ายบอก เราก็แค่เดินตามป้ายไปเลยค่ะทุกคน การเดินทางง่ายๆนะคะ พอถึงเวลาประตูเปิดเขาก็จะเรียกเราเข้ามาข้างในนะคะ แล้วก็ตามลำดับที่นั่งค่ะเราก็ดูว่าที่นั่งของเราอะเบอร์อะไรเนาะ อย่างอันนี้ของติ๊กที่นั่งเบอร์ 12A นะคะ เราก็แค่เดินตามกันเข้ามาแบบนี้นะคะ พอเดินเข้ามานะคะ เราก็เช็คตัวเลขที่อยู่ด้านบนตรงนี้เนาะว่าเลขอะไรนะคะ แล้วก็เข้ามานั่งบนที่นั่งได้เลย
พอเราออกมาแล้วนะคะ เราก็มาดูที่ป้ายนี้ค่ะ เพื่อหา flight บินของเรานะคะ ของติ๊กตอนนี่นะคะ 3 ทุ่ม 25 Jetstar Melbourne Terminal 1 ทีนี้มันก็จะมีป้ายบอกว่าแต่ละ Terminal เนี่ย ไปทางไหน เราต้องมาเช็คอีกทีนึงค่ะว่า transfer counter เราอะอยู่ที่เลขตัวอักษรอะไรนะคะ อย่างของติ๊ก Terminal 1 ที่ transfer counter C นะคะ C เดินตาม transfer C ไป ซึ่งตรงเนี้ยมัน transfer D แสดงว่าฉันมาผิดหรือ transfer C น่าจะอยู่ฝั่งนู้น ทุกคนคือเมื่อกี้ติ๊กไปเช็คที่หน้าจออีกอันนึงมาคือ มันบอกว่าเดี๋ยวให้ไปรอเช็คอีกทีตอน 5 โมงครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเราก็ยังไม่รู้ว่าตรง gate ที่เราไปขึ้นอ่ะมันอยู่ตรงไหนกันแน่เนาะ
ทุกคนมันเปลี่ยน gate อีกแล้วเห็นปะตอนแรกมัน C ใช่ปะตอนนี้คือ 3 ทุ่ม 25นี่ไงมาแล้ว Jetstar เมลเบิร์น D47 ตอนแรกยังเป็น C อยู่เลยอ่ะ ดีนะไม่เดินไปแถวนั้นก่อน เห็นไหมคะทุกคนว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เราจะต้องคอยติดตามดูที่ป้ายที่บอร์ดตลอดเลยนะว่าสรุปแล้วเนี่ยมัน gate ไหนกันแน่ ตอนแรกอะมันเป็น C ใช่ปะมันเป็น C แต่มันยังไม่ได้บอกตัวเลขเราก็ไม่รู้มันตรงไหน แล้วก็พอ5 โมงครึ่งมาดูก็บอกว่าให้ไปที่ gate D47 นะคะ เนี่ยแหละเราก็ต้องคอยเช็คคอยตามนะคะ ก็โอเคแล้วเดี๋ยวก็ไปนั่งรอยาวๆแล้วค่ะ เพราะว่ามาเวียที่เนี่ย 5 ชั่วโมง 10 นาทีนะคะ นานพอสมควรเลยนะคะ ก็หาอะไรกินนั่งรอนอน การเปลี่ยนเครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะคะ keyword สำคัญเลยก็คือดูป้ายค่ะ ดูป้ายว่าเขาให้เราไปที่ gate อะไร แล้วก็เดินตามป้ายไปได้เลย
อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของกระเป๋านะทุกคนสำหรับคนที่แบบมาเปลี่ยนเครื่องอะเราไม่ต้องกังวลเรื่องกระเป๋าเดินทางแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะส่งจากที่เราขึ้นอะคือ Bangkok ใช่ปะไปที่เมลเบิร์นเลยเดี๋ยวเราไปรับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ของเราอีกทีนึงที่เมลเบิร์นเลยนะคะ ที่สิงคโปร์เนี่ยไม่ต้องไปรับกระเป๋าเดินทางใด ๆ เลยค่ะ
ทุ่ม 43นะที่ gate ข้างหลังยังปิดไฟมืดอยู่เลยนะคะ เขาจะเปิดให้เข้าไปตอน 2 ทุ่ม 45 ก็เดี๋ยวนั่งเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยเวลาก็น่าจะผ่านไปเร็วแล้ว เดี๋ยวรอขึ้นเครื่องกันนะคะ เราออกมาแล้วนะคะทุกคน คนเยอะมาก แล้วก็พอออกมาจากที่ตรวจกระเป๋าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ ไปที่ตรง Skybus ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะ นั่ง Skybus กลับบ้าน นี่เดินมาสุด ตรงนี้เลยนะคะ จะมีป้ายบอกเขียนว่า Skybus โอเค เราไปสอบถามเขาก่อนนะคะ ไม่เคยนั่งเหมือนกัน นี่นะคะ ซื้อตั๋วเสร็จแล้ว ราคาอยู่ที่ 19.95 นะคะ แล้วก็เดินออกมา รถจะจอดอยู่ตรงนี้เลย มีป้ายแดงๆบอก Skybus มันมีเครื่องซื้อด้วยตัวเองตรงนี้ก็มีนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวยกกระเป๋าขึ้น เราจะต้องยกกระเป๋าเองแบบนี้นะคะ แล้วก็ ลากไปเลย อันนี้เราถึง Southern Cross แล้วนะคะ เดินตามทาง มันจะมีบอกนะคะแบบไปที่สถานีรถไฟข้างบนได้ ถึงแล้ว
ตอนนี้ติ๊กก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เหนื่อยมากแบบนั่งรถ Skybus ความมึนๆหัวเหมือนจะอาเจียนนิดนึงนะคะ ระยะเวลาการเดินทางจากสนามบินมาที่ในตัวเมืองเนี่ยประมาณ 30 นาทีนะคะ เขาจะมาส่งที่ตรงสถานี Southern Cross เนาะ ใครจะไปที่พักอื่นๆนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในโซนเนี้ยก็สามารถนั่ง tram นั่ง train หรือ Uber ต่ออะไรก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ เป็นทางเลือกที่แบบดีเลยนะคะสำหรับคนที่เดินทางมาคนเดียวเนาะเพราะว่าราคามันแค่ตีไปสัก 20 ดอลลาร์ละกันนะคะ เห็นไหมคะว่าการเดินทางคนเดียวมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะติ๊กว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะมีความกังวลตรงที่มันต้องเปลี่ยนเครื่องใช่ไหมตรงที่ไปเปลี่ยนที่สิงคโปร์อ่ะก็ทำตาม step เลยค่ะ เราอ่ะดูตามป้ายเป็นหลักนะที่เขาจะขึ้นใช่ปะว่าแบบ flight อะไรกี่โมง แล้วก็ไปที่ gate ไหนนั่นแหละแล้วก็อิงตามนั้นเลย พอเรารู้แล้วว่าเราต้องไปขึ้นที่ gate ไหนเราก็เดินตามป้ายเลย คือที่สนามบินอ่ะเขาจะมีป้ายบอกทางเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารอยู่แล้วนะคะ จะไม่หลงแน่นอนนะทุกคน แต่ถ้าสมมติว่าหาไม่เจอจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ถาม information ได้ แต่สำหรับใครที่มาใหม่ๆ แล้วมาคนเดียวยังไม่ค่อยกล้าพูดกล้าถาม ก็นั่นแหละเดินตามป้ายเลย พอเราไปถึงหน้า gate อ่ะมันก็จะมีป้ายบอกอีกทีนึงว่า flight ที่เราบินอ่ะคือ flight อะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญให้ไปก่อนเวลาเผื่อเวลาไว้เลยอย่างติ๊กเนี่ยจะเผื่อเวลาก่อนเช็คอินเนี่ยก็จะไปแบบ3ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็เข้า gate เนี่ยก็จะไปรอแบบ 1 ชั่วโมงเลย เพราะว่าเป็นคนแบบกลัวตกเครื่องนะคะ พอตอนที่เราอยู่บนเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีแจกใบ declare ของนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลรายละเอียดตั้งแต่อยู่บนเครื่องเลยนะ อย่างที่ติ๊กบอกว่าให้พกปากกาติดตัวไว้สักด้ามหนึ่งนะคะ พอเราลงจากเครื่องมาเนี่ยเราก็จะได้ไป
ยื่นได้เลยนะคะ พอผ่านตรงตม.มาเสร็จปุ๊บเนี่ยตรวจพาสปอร์ตนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะแบบไปรอรับกระเป๋าคือรอรับกระเป๋านานมาก แล้วกระเป๋าเป้ฉันก็หนักมาก ก็นั่นแหละรับกระเป๋าเสร็จแล้วแล้วถ้าไม่ได้ติดปัญหาอะไรก็ออกมาได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับใครที่เดินทางคนเดียวก็สู้ๆนะคะ ยิ่งถ้าเป็นครั้งแรกด้วยก็ไม่ต้องกลัวไป มันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ช่วงเนี้ยติ๊กรู้สึกว่ามันง่ายกว่าตอนที่ติ๊กมาตอนช่วงเดือนกุมภามากๆ คือตอนนั้นที่มันเปิดประเทศใหม่ๆ ยุ่งยากตรวจค่อนข้างเคร่งนะคะ แล้วก็เหมือนจะเจอคนไทยน้อยกว่าตอนช่วงเดือนกุมภาที่ติ๊กบินมานะ คือตอนเดือนกุมภาที่บินมาคือแบบคนไทยแบบเยอะมาก คือเดินออกมายังแบบมาถามเรื่องแบบ declare ของกันอยู่เลย แต่วันนี้ที่ติ๊กบินมาคือเจอแบบค่อนข้างน้อยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวขอไปต้มมาม่ากินก่อน เพราะแบบ นั่งรถมามีอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ